เชื่อว่าทุกคนจะต้องเจอปัญหานี้อยู่เลยใช่ไหมคะใส่แมสแล้วสิวจะขึ้นแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าสิ่งที่เจออยู่หรือว่าสิวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการแพ้แมสนั่นเอง สวัสดีค่ะอ้อม อี ที ซี นะคะเรามาพบกันอีกแล้วหลังจากที่เราไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเป็นเวลานานวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงปัญหาที่พบเจอบ่อยที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือปัญหาการแพ้แมสนั่นเองค่ะปัจจุบันเราต้องใช้แมสเป็นปัจจัยหลักเลยนะคะเนื่องจากมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นเองสองปีที่ผ่านมารวมถึงปีนี้ก็คือโควิดยังอยู่กับเราเหนียวแน่นมากๆเลยนะคะจึงทำให้เราเนี่ยต้องใส่แมสอยู่ตลอดเชื่อว่าทุกคนจะต้องเจอปัญหานี้อยู่เลยใช่ไหมคะเพราะว่าใส่แมสแล้วสิวจะขึ้นแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าสิ่งที่เจออยู่หรือว่าสิวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการแพ้แมสนั่นเองเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูลักษณะของการแพ้แล้วก็วิธีดูแลรักษาป้องกันกันนะคะ ปัจจัยหลักนะคะที่ทำให้แพ้แมสนั่นคือหนึ่งเลยนะคะก็คือการใส่แมสแล้วเสียดสีเพราะว่าบางคนเนี่ยมีขนาดหน้าที่ไม่เท่ากันไม่ว่าจะเป็นหน้าเล็กหน้าใหญ่แต่ว่าแมสที่เราใส่เนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นมาตรฐานก็คือขนาดเดียวกันหมดเลยบางคนใส่แล้วเนี่ยอาจจะมีการแบบแน่นหรือว่าคับก็อาจจะทำให้เสียดสีได้เวลาเสียดสีเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดการระคายเคืองหรือว่าเป็นรอยแดงและสังเกตได้ว่าจะเป็นสิวอุดตันแล้วก็เป็นแดงๆรอบมุมปากนะคะอันนี้คือปัจจัยที่ทำให้เราเกิดการแพ้ระคายเคืองเลยปัจจัยที่สองนะคะก็คือการใส่แมสเป็นเวลานานเวลาที่เราใส่แมสเป็นเวลานานเนี่ยเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแมสในแต่ละวันจึงทำให้แมสเนี่ยมีการอับชื้นได้ค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเหงื่อเราหรือว่าจะเป็นน้ำลายเราที่เราพูดออกมาเนี่ยมันก็อาจจะเอาไปสะสมเป็นแบคทีเรียแล้วก็เกิดความอับชื้นทำให้เราเนี่ยเกิดสิวอุดตันแล้วก็ระคายเคืองได้ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการดูแลรักษากันนะคะข้อแรกเลยค่ะเราต้องดูแลรักษาผิวให้สะอาดอยู่เสมอนะคะก็คือการใช้ cleansing water หรือว่าโทนเนอร์สบู่เหลวล้างหน้าเพราะว่าบางคนเนี่ยมีผิวที่แตกต่างกันไปบางคนอาจจะเป็นผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวมันผิวแห้งเราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวนะคะ ข้อสองนะคะเราต้องหลีกเลี่ยงการเมคอัพบริเวณมุมปากอย่างเช่นการลง บี บี รองพื้นหรือว่าแป้งพับนั่นเองค่ะแต่ว่าเราก็จะอนุโลมได้ในเรื่องของการทากันแดดแล้วก็แป้งฝุ่นนะคะแต่ว่าจะให้งดในเรื่องของเมคอัพหนาๆที่บริเวณมุมปากเพราะว่าเวลาที่เราใส่แมสเนี่ยผสมกับเหงื่อเราเราก็มีเมคอัพลงไปด้วยก็อาจจะทำให้เกิดสิวอุดตันแล้วก็เกิดการระคายเคืองได้ง่ายเลยส่วนข้อที่สามก็คือการเปลี่ยนแมสบ่อยๆนั่นเองในระหว่างวันนะคะอย่าใช้อันเดียวค่ะเพราะว่ามันเป็นตัวที่สะสมแบคทีเรียได้ดีให้เราเนี่ยเปลี่ยนประมาณ สาม แผ่นหรือ สี่ แผ่นต่อวันนะคะ หรือใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง เปลี่ยนทีก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่แนะนำให้เป็นแผ่นเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเราใส่เองก็แล้วแต่เราลองเอาแมสมาดูอาจจะติดเมคอัพติดอะไรต่างๆ อันนี้ค่ะคือสิ่งที่สะสมแบคทีเรียได้ดีเลย และข้อสุดท้ายนะคะก็คือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของสิวผดสิวแพ้ง่าย คลิปนี้นะคะเรามีผลิตภัณฑ์น้องใหม่ภายใต้แบรนด์ eitanic มาแนะนำกัน นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ แอคเคียเจลนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะยังช่วยในเรื่องของสิวผดสิวผื่นแล้วก็สิวอักเสบ ลดการอักเสบของสิวแล้วก็ลดการระคายเคืองได้ดีค่ะ และยังช่วยลดรอยดำที่เกิดจากสิวได้อย่างอ่อนโยน ตัวนี้ยังมีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของปรับสมดุลให้กับผิวหน้า โดยแบคทีเรียดี นั่นก็คือสารสกัดจากข้าวโอ๊ตนั่นเองค่ะทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นแล้วก็สุขภาพดียิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสารสกัดตัวอื่นๆกันนะคะ ว่าในตัวแอคเคียเจลมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องไมค์อาดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ eitanic อย่าง a c l e a r Gel โดย Active Ingredient ที่เราใส่ลงไปสามารถช่วยลดปัญหาสิวได้อย่างครอบคลุมหลาย ๆ ปัจจัยที่ก่อให้เกิดสิวเลย โดยก่อนอื่นต้องขอเกริ่นก่อนว่าสิวจะแบ่งหลัก ๆ ได้ สอง ประเภทใหญ่ ๆ ก็คือสิวอุดตันและสิวอักเสบ โดยสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดสิวอุดตันก็คือความมันส่วนเกิน บวกกับการอุดตันบริเวณรูขุมขน ซึ่งอาจจะเกิดได้จากเซลล์ผิวที่หลุดลอกออกแล้วอุดตันอยู่ในรูขุมขน ขนอ่อนรวมถึงสิ่งสกปรกต่างๆ เมื่อสองอย่างนี้มารวมกันก็จะก่อให้เกิดสิวอุดตัน และเมื่อมีการติดเชื้อแบคทีเรียอย่างเช่น P. acne เข้ามาร่วมด้วย จากสิวอุดตันก็จะพัฒนากลายไปเป็นสิวอักเสบได้ โดย Active Ingredient ตัวแรกที่จะมาช่วยลดการอุดตันของผิวมีชื่อว่า Salsphere Even Skin ตัวนี้จะเป็น บี เอช เอ หรือว่า Salicylic Acid ที่หลายๆ คนทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าสามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวและลดการอุดตันในรูขุมขนได้ นอกจากนี้ความพิเศษของ Salsphere Even Skin คือการนำเอา บี เอช เอ เข้ามาเก็บไว้ในแคปซูลเล็กๆ ด้วยเทคโนโลยีที่เราเรียกกันว่า encapsulation จะทำให้การใช้ บี เอช เอ อ่อนโยนกับผิวมากยิ่งขึ้น และลดการระคายเคืองต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการใช้ บี เอช เอ แบบเดิม Active Ingredient ตัวที่ สอง ที่จะมาช่วยลดความมันบนใบหน้ามีชื่อว่า บี ซี เอ็กซ์ ซี เอ Active ตัวนี้จะเป็นสารสกัดที่ได้จากการใช้เทคโนโลยี Bioconversion ซึ่งก็คือการหมักดึงเอาสารสำคัญออกมาจากใบสนฮิโนกิ นอกจากสารสกัดตัวนี้จะช่วยลดความมันบนใบหน้าได้แล้ว ก็ยังช่วยลดการอักเสบ รวมถึงช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิว อย่างเชื้อ C. acne ได้อีกด้วย แล้วก็ยังมีสารสกัดจากข้าวโอ๊ตหมักที่จะช่วยปรับสมดุลไมโครไบโอม หรือว่าสมดุลจุลินทรีย์บนผิวให้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมอีกด้วย และในยุคนี้ที่เราจะต้องสวมแมสอยู่ตลอดเวลาจนอาจจะเกิดการระคายเคืองจากการเสียดสีต่างๆ ใน a c l e a r Gel ก็ยังมีสารสกัดจากพืชอีกหลาย ๆ ชนิด อย่างใบบัวบก คาโมไมล์ รากชะเอมเทศ ที่จะช่วยลดการระคายเคือง ช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับเกราะป้องกันผิวได้อีกด้วยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ เราได้รู้สารสกัดในตัว แอคเคียเจลกันแล้ว น่าใช้ไหมคะ อย่าลืมไปหาตามกันนะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราที่ช่อง eitanic Official ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ